ขึ้นมาพี่หมี เนี่ยมาดูตรงนี้มันจะเห็นแสงหมอกลอยขึ้น
สวัสดีค่ะ หมูหมีแคมปิ้งยังพาทุกคนเที่ยวอยู่ในช่วงหยุดยาวของพวกเรานะคะ บรรยากาศแบบนี้ หมอกสวยๆแบบนี้นะคะ จะเป็นที่ไหนไปไม่ได้เลย ที่นี่ก็คือเชียงใหม่ค่ะ แต่เชียงใหม่ช่วงที่เรามาตรงนี้นะคะ เป็นช่วงวันท้ายๆของวันหยุดปีใหม่แล้วค่ะ คนก็จะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
วันนี้เราอยู่ที่ไหนครับ คุณน้ำครับผม
เราอยู่เรายังอยู่เชียงใหม่อยู่ค่ะ อยู่แม่แตงเรากำลังจะไปล้างไทยแล้วเราก็เจอทะเล
สวยมาก <laughs> จากขับรถลุยหมอกมา
จุดนี้เป็นจุดที่เห็นหมอกแบบเยอะมากเลยค่ะ เราก็เลยขอจอดรถแวะชมหมอกสักหน่อยค่ะ แต่มันหนามากเลยค่ะทุกคนสวยจริงๆ เหมือนแบบเรายืนแบบอยู่บนเมฆอะไรเงี้ยค่ะ แล้วระหว่างทางก็มีหมอกลงตลอดเลยค่ะ ค่อนข้างขับยากนิดนึงนะคะ แต่ว่ามันก็สวยสุดใจจริงๆเลย แล้วก็มาถึงจุดที่เราจะกางเต็นท์นอนกันค่ะ วันนี้เราจะนอนกันที่ห้วยน้ำดังค่ะ นอนที่นี่รับรองเห็นหมอกแน่นอนค่ะ
<laughs> อันนี้ไม่ใช่ทางที่ถูกต้องในการมาดอยกิ่วลมนะ อันนี้เราเข้าทางลัด
เราไปชมวิวแล้วก็ชมหมอกกันค่ะ จุดชมวิวของที่นี่ก็คือดอยกิ่วลมค่ะ เป็นจุดชมวิวยอดฮิตที่ใครมาที่ห้วยน้ำดังก็จะต้องไปที่นี่นะคะ แล้วก็มาที่นี่ค่ะ ยังไงก็เห็นทะเลหมอกแน่นอนค่ะ แม้จะเห็นไกลๆก็ตาม
หนาวมาก ตอนนี้สิบสององศา แต่เมื่อเช้าอ่ะน่าจะสิบ ตอนที่เดินมาถึงอ่ะมันสิบเอ็ดองศา แต่คิดว่ากลางคืนน่าจะลดต่ำกว่านี้ พี่ที่ร้านขายของบอกว่าอาทิตย์นี้ไม่หนาวแล้วนะ ก่อนหน้านี้หนาวกว่านี้อีก <laughs>
สิบองศามั้ง
เออ พี่เขาบอกเนี่ยวันนี้ไม่ค่อยหนาวเลย เราก็แบบหืม <laughs> ใช่เหรอ
ไปชมพระอาทิตย์ขึ้นแล้วก็ทะเลหมอกสวยๆที่จุดชมวิวดอยกิ่วลมค่ะ วันนี้อากาศหนาวมากค่ะ น้องหมูก็เริ่มป่วยแล้ว เพราะว่าอากาศหนาวจริงๆ ทะเลหมอกที่จุดชมวิวดอยกิ่วลมสวยมากๆเลยค่ะ มีดอกนางพญาเสือโคร่งบานด้วยค่ะ สวยมากๆเลย แล้วก็เนี่ยค่ะ อุณหภูมิของวันที่เราไป สิบเอ็ด องศา ณ ตอนเช้า เป็นอุณหภูมิที่ทำให้เราตื่นเต้นเลยค่ะ เพราะว่าเราไม่ค่อยได้เจออากาศหนาวแบบนี้นะคะ ถ้าไม่ได้ขึ้นมาที่นี่ค่ะ แต่ว่ามันเป็น สิบเอ็ด องศาที่เรารู้สึกว่ามันหนาวเกิน สิบเอ็ด องศามากเลยค่ะ วันนี้นักท่องเที่ยวก็ค่อนข้างที่จะเยอะค่ะ แต่ว่าพี่ๆเขาบอกว่าไม่เยอะเท่ากับวันที่ สามสิบ สามสิบเอ็ด ค่ะ วันนี้ถือว่าน้อยแล้วค่ะ
เขาเขา
จมูกหมูได้กลิ่นของกิน
ตอนเช้าเช้าเขาก็มีเนี่ยมีขนมจีบซาลาเปาลูกชิ้น เออ ตรงนู้นเขาก็มีมีไข่ <laughs> มีกล้วยปิ้งไข่ปิ้งอย่างเงี้ย แล้วมันมันก็อย่างว่าทุกคนขึ้นมาก็แบบว่ากินนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยมีเห็นไหม
ไข่ปิ้ง
มีมันอืม
มันเผาปิ้ง
ใช่ห้องน้ำอยู่ฝั่งนี้นะคะถ้าใครจะไปห้องน้ำเนี่ยหมอกมันลอยขึ้นมาพี่หมี เนี่ยมาดูตรงเนี้ยมันจะเห็นแสงหมอกมันลอยขึ้น
ลานกางเต็นท์ที่นี่เขามีหลายโซนค่ะ แต่โซนที่จะเต็มเร็วที่สุดก็คือโซน D ที่มองไปแล้วเห็นดอยหลวงเชียงดาว แล้วก็จะเห็นพระอาทิตย์ขึ้น ซึ่งตรงนั้นน่ะตอนที่เรามาก็เต็มแล้วค่ะ เราก็เลยเลือกที่เป็นฝั่งโซน C ค่ะ ซึ่งฝั่งนี้นะคะจะเป็นฝั่งที่เป็นพระอาทิตย์ตก แล้วก็อยู่ทางฝั่งที่เห็นอำเภอปายค่ะ ลานกางเต็นท์โซน C ค่ะ จะต้องจอดรถไว้ข้างบน แล้วก็จะต้องค่อยๆขนของลงมาค่ะ เราก็ค่อยๆทยอยขนได้ทีละนิดทีละนิดค่ะ แล้วก็ลานกางเต็นท์โซน C นี้นะคะ ก็จะอยู่ห่างจากห้องน้ำนิดนึงค่ะ ต้องเดินไปก็น่าจะประมาณสักสองร้อยเมตรได้ค่ะ มันต้องเดินขึ้นไปเหมือนเป็นขึ้น ขึ้นจากลานขึ้นไปลานจอดรถ แล้วก็เดินเลียบถนนไปอีกหน่อยนึง อืม แต่ถ้า ถ้าเป็นลานโซน D กับ E ก็จะมีห้องน้ำของเขาค่ะ คือเราเหมือนอยู่ตรงกลางระหว่างโซน B กับ D กับ E ค่ะ ที่อยู่ตรงกลางของห้องน้ำเขาอะ ตอนที่เรามาค่ะ ลานโซน C อะ ยังไม่ค่อยมีคนค่ะ มีอยู่ไม่กี่เต็นท์ สองสามเต็นท์เอง ก็อาจจะเป็นด้วยว่าลานตรงเนี้ยค่ะ มันเป็นมุมของพระอาทิตย์ตกเนาะ แล้วก็เป็นมุมที่มองไปแล้วจะเห็นอำเภอปายอะค่ะ มันจะไม่ใช่ลานยอดฮิตอะ เออ ถ้าลานยอดฮิตอะ ก็คืออย่างที่บอกไปว่าจะเป็นลานที่อยู่โซนดีที่เป็นเห็นพระอาทิตย์ขึ้น แล้วก็ดอยหลวงเชียงดาวค่ะ เราก็เสียดายเหมือนกันที่เราไม่ทัน อันเนี้ยค่ะ เนี่ยคือลานโซนดีที่เห็นดอยหลวงเชียงดาว ตอนที่เราขึ้นมาที่ห้วยน้ำดังนะคะ อากาศตอนเช้าอ่ะเย็นสบายมากๆค่ะ หนาวด้วยซ้ำ แต่พอตอนสายๆ พอแดดออกอะค่ะ อากาศก็ค่อนข้างจะร้อนนิดนึงมาจนถึงช่วงเย็น แต่ว่าก็มีลมพัดอยู่ตลอดเวลานะคะ ก็ไม่ได้แบบว่าร้อนแบบร้อนจัดมาก อาจจะเป็นด้วยช่วงที่เรามาเป็นช่วงปีใหม่ด้วยแหละ เนาะ เป็นช่วงฤดูหนาว เช้าๆฝั่งทางนี้ก็มีหมอกให้ดูเหมือนกันนะคะ เป็นหมอกที่ขึ้นอยู่เหนืออำเภอปายค่ะ แต่ว่าก็มันจะเป็นมุมไกลๆอะค่ะ ก็สวยดีไปอีกแบบเหมือนกัน เนี่ยเป็นวิวพระอาทิตย์ตกค่ะ ก็สวยไปอีกแบบนะคะ พอตกกลางคืนอากาศหนาวมากค่ะ แล้วก็น้ำค้างแรงมากด้วยเหมือนกัน ตอนที่เรากางเต็นท์ช่วงบ่ายอะค่ะ ไม่ค่อยมีคนเลย แต่พอเป็นช่วงบ่ายแก่ๆมาถึงช่วงเย็น มีคนเพียบเลยค่ะ มากางเต็นท์เพียบเลย ตอนแรกเราคิดว่าเราจะเหมาลานกับพี่อีก สองสาม เต็นท์แล้ว แต่กลายเป็นว่าแน่นเต็มพื้นที่ทุกพื้นที่เลยค่ะ เนี่ยขนาดพี่เขาบอกว่าคนน้อยนะเนี่ย คนไม่เยอะเท่าไหร่ พอมืดแล้ว อากาศก็เย็นแล้วก็มืดตื้อๆเลยค่ะ เพราะว่าไฟเขาไม่ได้มีทุกจุดนะคะ ต้องอาศัยไฟจากโคมไฟของเหล่าชาวแคมป์เนี่ยแหละค่ะ เขาจะมีไฟแค่ตรงห้องน้ำแล้วก็ตรงทางเดินข้างบนนะคะ ที่เป็นถนน
ไม่ได้อาบ
เอาไม่อาบว้าย
มันจะว่าอาบปะก็คือเหมือนแบบเขาเรียกอะไรนะแบบเอาน้ำลูบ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 
เอาน้ำลูบว้ายตายแล้วนึกว่าไม่อาบน้ำหายไปตั้งนาน
ตรงจุดนี้เป็นร้านค้าที่ขายอาหารนะคะ เขาก็เปิดขายจนเย็น แล้วก็ตอนเช้าเขาก็เปิดร้านแต่เช้าเลยค่ะ ให้เราเติมพลังก่อนที่จะไปดูพระอาทิตย์ขึ้นค่ะ สำหรับใครที่จะไปดูพระอาทิตย์ขึ้นก็แวะเติมพลังกันได้ที่ตรงนี้ค่ะเช้าๆเขาก็จะเป็นอาหารง่ายๆค่ะ เป็นโอเด้ง เป็นข้าวโพด อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้คือห้องน้ำค่ะ ที่อยู่ใกล้โซน ซี ที่สุดแล้วนะคะ เราก็ไปชมพระอาทิตย์ขึ้นกันค่ะ นั่งชมให้จุใจไปเลย ดูพระอาทิตย์ขึ้นแล้วก็ดูทะเลหมอกจนจุใจแล้วค่ะ ต่อไปก็ถึงเวลาที่เราจะต้องลงดอยกันค่ะ กลับมาเก็บเต็นท์แล้วก็ลงดอยกันค่ะกลางคืนน้ำค้างแรงมากค่ะ กว่าจะเก็บเต็นท์ได้ต้องรอให้แดดออก แล้วก็เช็ดจนกว่าเต็นท์จะแห้งค่ะ
นี่
นั่นน่ะดูนะพัดระวังมือ
เดี๋ยวใจเย็น แม่รีบ รีบนะเราอ่ะ <laughs> รีบอ่ะรีบ โอ้อ่ะอ่ะ <laughs> รัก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 
เราลงดอยมาแวะกินข้าวกันที่ MYMOMCAFE ค่ะ พี่เขาเล่นเปียโนให้ฟังด้วย เจ๋งสุดๆไปเลย เพลงเพราะมากๆค่ะ หมูหมีแคมปิ้งขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมช่องของเรานะคะ ฤดูหนาวของเราใกล้จะหมดลงแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ
เดินมาพอดีค่ะคุณหมูหมีขอบคุณค่ะสวัสดีปีใหม่นะคะ
ผมว่าผมจะเต้นแล้วเนี่ย
ว่ามาถ้ามีเวลาก็ได้ฟังเปียโนค่ะ